ก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองสติปัญญากันซะก่อนว่าใครจะปกครองเมืองหรือว่าโรงลิเกแห่งนี้ได้
ได้เลย
ใครฉลาดก็เอาไป
เสนอมาเลยจะทดสอบกันยังไงเราจะสนองท่าน
เราจะสนองท่าน เออเออเอ
สู้เขาเลยพ่อ
อ งั้นมาทายกันสู้กันดีกว่า
สบายมาก
มาทายกันสู้กันดีกว่าใครมีปัญญาก็ทายได้นี่ปลาอะไรที่
จะโดนตัวเว้ย
ปลาอะไรที่ไม่ว่ายน้ำเฮ้ยปลาอะไรที่ไม่ว่ายน้ำ
อ๋อปลามันอยู่ในชามถึงความตาย
เฮ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ปลาที่ไม่ว่ายน้ำเลยคือปลาที่ไม่เคยเคารพใคร เฮ้เฮ้ยไม่ว่ายใครละเพราะใจมันดำขนาดน้ำมันก็ยังไม่ว่าย อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรไอ้ต่อแพ้ไม่ว่าอะไรเดินกวนเนี่ยอ้าวเขาชนะเขาต้องเยาะเย้ยกันหน่อยต่อต่อ
อ่ะ ไม่รู้ล่ะ อ่ะ
เอาปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัวไอ้ปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัว
เอ้าปลาอะไรที่ผู้หญิงกลัวไอ้เตี้ยเอ้ยปลาตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่อ้าวปลาที่ผู้หญิงกลัวนักกลัวหนาปลาที่ผู้หญิงกลัวนักกลัวหนาปลาไปสี่สิบห้ายังหาผัวก็ไม่ได้
ไปไปไป
เขาเรียกกัน
นกอะไรไม่ยอมบิน
เออ
นกอะไรไม่ยอมบิน
ปีกมันขาดวินบินก็ไม่ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่นกไม่ยอมบินกลัวสิ้นชื่อเออ ก็คือละนกสินใจ นกไม่ยอมบินเป็นแน่แท้ เขายอมแต่นกฉัตรชัย
มาช่วยหน่อย มาสู้ไอ้บ้านี่ด้วย
ยายพายเรือไปไม่ถึงวัด ยายพายเรือไปไม่ถึงวัด ยายแกขาดอะไร
ยายพายเรือไปไม่ถึงวัดเฮ้ยยายพายเรือไปไม่ถึงวัดเพราะยายแกขาด ไม้พาย
ยายพายเรือไปไม่ถึงวัดนี่ยายพายเรือไปไม่ถึงวัด ยายแกขาดใจตาย
ทำไมเนี่ย คุณแม่
สู้เขาสู้
ฉันมั่ง
แม่ทัพสู้
อ่าอ่ามา
หมด
จะหมุนทำไมเนี่ย
โชว์ลำเว้ยบ้าแล้วมดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กเฮ้ยมดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กเอาแล้วงงเลยงงเลย
แล้วอะไรอ่ะ
เอาเลย
มันเอาปัญหายากมาทายเนี่ย
มดอะไรใหญ่กว่าม
ดเอ็ก
เอาเลยเอาเลย
มดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กเฮ้ย มันมดอะไร ฮะ
มดอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กมันปัญหาเด็กๆมด เอ็กซ์ แอล ไง
เจอ มดใช่ไหม รับมือให้ดิ ปลาอะไรที่มันทำอย่างนี้ ปลาอะไรที่มันทำอย่างนี้
ปลาคดี
ปลาไหล
ไหลตรงไหนเนี่ย
โชว์โชว์โชว์
ปลาอะไร ที่มันทำอย่างนี้ ปลาอะไรที่มันทำอย่างนี้
ปลาดุก
ปลาขยง
มันขยงตรง
ปลาอะไร
พอก่อนดีกว่า
ทำไมอะ อะไร
มึงไม่ไหวอ่ะมึงนึกจะทายเลยมึงก็ทายอ่ะ เอางี้
มึงก็ตอบมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขอเวลานอกฮะขอเวลานอก
เป็นอะไร
ไปพักสมองก่อนตอนนี้เหลืออยู่ซีกเดียวแล้ว นี่สมองฝ่อไปแถบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอพักสมอง
ไปพักเลย
อะไรมามา
จัดการมัน
เออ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  มาฉันถ่ายบ้างและฉันถ่ายบ้าง
เอาทาย
นกอะไรมีปีกร้องเจี๊ยบ นกอะไรมีปีกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ
นกแก้ว
ใช่ โอ้โหถูก
อ้าว
เฮ้ยถูกถูกอ่ะเออ เออเงย ตัวอะไรที่มันไปอย่างเงี้ย
เอาแล้ว
ตัวอะไรที่มันไปอย่างเงี้ย
กวาง
ใช่เฮ้ย เฮ้ย ถูกไว้ถูกไว้ แกถามมา
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยตำตะละลำปั๊มปั๊ม
ตัวอะไรล่ะที่มันกลมๆเอ้ยตัวอะไรล่ะที่มันกลมๆใช่
ตู้เย็น เฮ้ยเน่เน่เน่ตัวอะไรที่มันไปอย่างนี้ นี่ดูดูอ้าวตัวอะไรที่มันไปอย่างเงี้ย
วัวกระทิง
ใช่
โอ้ย
เฮ้เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปเล่นข้างนอกถนนสองคนเลยไป รู้กันหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ทายนั่นตอบถูกไอ้นี่ทายนี่ตอบถูกไปไปออกไปเล่นลานจอดรถเลยไป
อะไรวะ
เอ้า
เป็นไงเป็นไง
แล้วผลออกมาเป็นไงอ่ะ
เกม เกมนี้เป็นไง
เอา
กรรมการว่าไง
กรรมการ
ที่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ไม่เสียอยู่
ยังเสมออยู่ใช่ไหม
ยังเสมออยู่
แต่
มีแข่งอะไรอีกไหมคะ
แต่มียังมีไม่ให้เสมออยู่แล้วมันต้องแพ้กันไปข้างหนึ่งเพื่อจะได้เอาลงลิเกแล้วยึดเมือง
ต้องให้มันชนะใครจะเป็นหัวหน้ามา
เรามันต้องมาเชิงลิเกต่อกันเป็นกาบเป็นกร
ได้
นี่
ข้ากับลิเกเก่าเว้ย
เรามาแข่งกันนะระหว่างรถกับเรือเนี่ยนะ
อืม
ว่าใครจะถึงเวียงจันทร์ก่อนกันโดยตั้งต้นที่หาดใหญ่เออไม่รถกับเรือฉันเลือกรถเอาที่เหลือเลือกเอา
เฮ้ยพวกเราชมชม มีรถกับเรือนะมันนะเอารถที่เหลือเราจะเลือกอะไรวะ
โอ้โหเนี่ย ถ้ามันไม่รู้จะเลือกอะไรก็ยอมแพ้ไปเถอะก็มันเหลือเรืออย่างเดียวจะเลือกอะไรเรา
เออเอาเรือ
เอาเรือนะ
ลองเอาเรือลองลองนั้นไม่เอา
หัวเราะย่อหน่อย <laughs> ก็มันเอาเรือเมื่อไหร่จะถึง
เออเรารถเราไวกว่าอยู่แล้ว
โอ้ย มาใครขึ้นก่อน
เอาเอาฉันคนตั้งปัญหาฉันต้องขึ้นก่อนสิ
ถูกต้อง
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
นั่ง รถไฟ
นั่นนะ
จากหาดใหญ่ถึงฝั่งธน
โอ้ เฮ้ย นี่นี่ถึงฝั่งธนทำไมรถไฟแกไม่จอดสถานีไหนบ้างเลยไง
อ้าวทำไมไม่กินจอดกินข้าวแล้วแกไม่เห็นได้ไง
นั่งรถไฟจากหาดใหญ่เลยนะ
ถึงฝั่งธน
อ่ะ เฮ้ยไม่ทับจัดการเลย ชนะแน่
นี่เมื่อกี้เหมือนจะเอาเองเลยนะนะ นี่พอตันๆอย่างเงี้ยหันมาพวกแม่ทัพ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
อะไรนะ
นั่งรถไฟ
นั่งรถทัวร์ด้วยใจ รถไฟ
มาต่อกรไม่ได้มาร้องเพลง
รถไฟกับเรือยนต์
นั่งรถไฟจากหาดใหญ่ถึงฝั่งธนเออ
จะพันนก
ฝั่งทนของเราเรือ
ฝั่งทนแหละ
ผ่านพันนก
ทน
เรือมันจะไปทางไหน
สิบวันยังไม่ถึงเลยฝั่งทนเราอะ
อย่ามัวแต่คุยเลยถอนสมอสักทีเถอะ เร็ว
ฝั่งทน
ได้ไหมไม่ได้ยึด
ลงเรือยนต์ เลาะอ่าวไทย ไปฝั่งโขง
อะไร
เลาะเลาะเลาะ
จากอ่าวไทยไปฝั่งโขงนี่อย่างน้อยๆเติมน้ำมันไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านนะนะ
บ้าเปล่าเนี่ย
มันเติมน้ำมันเครื่องบิน
มันคำนวณยังไงมัน
ตอนแรกมันบอกสามแสน
ฝั่งโขงแล้วจะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเว้ย
เอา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 
เอาว่าไงรถว่าไง
เดี๋ยวจัดการเองมันแค่ฝั่งโขง
นี่นี่สมองหายแล้วเหรอ
มันมัน ถ้ากรแบบเนี้ยหิ้วเลยแถบเดียวก็ชนะแล้ว
เอาว่าให้ฟังเชียว
ฝั่งโขงแต่ตอนนี้ยังเลาะตลิ่งอยู่เลย
ล้อเอา
ลงเรือยนต์เลาะอ่าวไทยไปฝั่งโขง
ถึงเวียงจันทร์ก่อนชนะ
รถเล่นผ่านสถานีบ้านวังพง
แล้วมึงจะกลับมาทำไมอีกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ครูครูไอ้วังพงมันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ประจวบ
เฮ้ยมาทำไมประจวบ
เอ้าแวะซื้อสับปะรดไปกินกลางทางต่อ เรือมาช้าเรือมาช้า
อะไรนะอะไรนะ
รถแล่นผ่านสถานีบ้านวังพง
สับปะรดบอกเขาด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวชนะแน่แกมาที่นี่ฉันเองฉันเองต้องฉันถึงจะชนะ
ยังไงเนี่ยครูนี่
จากฝั่งโขง วิ่งฮอดจอดเวียงจันทร์ ชนะชนะ
ยังมียังมียังมี
ยังมีตัดสอง
อ้าวอันนี้เป็นตัดเชือก
อ่ะ ถ้าใครชนะได้ลงลิเกไปเลย
แข่งกันระหว่างเต่ากับกระต่าย
อ่ะ
วิ่งแข่งกันในเชิงกาบกรเนี่ยนะ
อ่ะ
ใครถึงหลักชัยก่อนคนนั้นชนะได้ลงลิเกไป
ได้เป็นหัวหน้าคณะ
เต่ากับกระต่ายอ้าวฉันเลือกกระต่ายที่เหลือเลือกเอา
เฮ้ย อย่างนี้มันก็เอาเปรียบมาเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือเต่าเราจะเอาอะไรวะ
เหลือเต่าเราก็ไม่เอากระต่ายแล้วสิ
เอาแค่แม่เอากระต่ายแค่เอาเต่า งั้น
อ้าวแล้วใครจะไปสู้
ไม่ได้นะพ่อเราชนะนะเราชนะเราได้ลงลิเกแพ้ได้ลงของคนนู้น
เฮ้ยโอ้โหเก่งจังเลยสุดยอดผู้กล้า
เอาเลย
กล้าที่ไหนไม่รู้ใครถีบกูเข้ามาเนี่ย
ไอ้น้องพูดแล้วจะหาว่าคุยนะ
นี่มึง ตัดผมลงไปเขาตัดขนจมูกบ้างนะ
แม่ฉันเนี่ยตายคาก่อน
ใช่
โอ้โหแม่มึงกอนคาตายเลยเหรอ
ตายคาก่อน
เดี๋ยวตายคากรนี่กำลังท่องกรแล้วขาดใจตายเหรอ
ไปงัดกรบ้านเขาแล้วถูกแทงตาย
อย่างนี้เรียกว่าตายในหน้าที่
เตรียมตัวให้ดี
เต่ากับกระต่ายเหรอ ถึงอะไรนะถึงหลักชัยก่อน
ใช้ถึงหลักชัยก่อน
กระต่ายน้อย
ใช้ได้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  เราไม่เอาเปรียบเขาเราเอาน้อยๆด้วยใช้ได้
กระต่ายน้อย
ให้มันตายไปเลย
กระต่ายน้อย
คำไอ้ไอ้คำกล้ำอะคำกล้ำกระต่าย มันตาย
แม่ตายครับ
แม่ตายคากร
กระ
พวกเดียวกันนะพวกเดียวกัน พวกไปพระองค์
ชื่นชอบชื่นชอบนี่พระองค์นี่
ชื่นชอบ ชื่นชอบชื่นชอบ
ตบซะขนจมูกกระพือ
เตรียมตัว
กระ สู้เขาสู้เขากระต่ายน้อย ลอยละลิ้ว ปิวทะยาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระต่ายอะไรปลิวทะยานเนี่ย
ลอยละลิ้ววิ่งละลิ้วอ่ะ
นี่ไม่รู้จักไงกระต่ายของ
วอลดิสนีย์
เฮ้ยนี่ตกลงมึงแข่งกระต่ายหรือมึงแข่งการ์ตูนเนี่ยฮะ
ไม่รู้ละจะเอาไหมแพ้ไหม
แพ้
เอาใหม่ขอเที่ยว
กระต่ายน้อย ลอยละลิ้ว ทะยาน
นี่นี่เป็นไงท่าท่าเป็นพยาน
สู้เขาสู้เขา
ตัวตลกจริงๆ
เต่า เต่าก็คลานช้าช้า มาข้างหลัง
อะไรเนี่ยแล้วจะชนะเขาไหมเนี่ย
ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
มามาช้าช้า
เออเนี่ยตัวตัวเท่ากันเนี่ย
ช้ามาข้างหลัง
เออ
เออกระต่ายน้อยเห็นหลักชัย ดีใจจัง
เห็นหลักชัยแล้ว
ถึงแล้ว
กระต่ายเห็นหลักชัยดีใจจัง
เออเอาไง
เออเห็นหลักชัยดีใจจัง
เร็วเร็วเร็ว
เออ เต่าไม่ฟังเหาะโดงหลงหลักชัย
อะไรอะไร อะไรเต่าอะไรเหาะได้
เต่านินจา เต่านินจายังมีกระต่ายวอชดิสนีย์ได้เลยนี่ก็มีเต่านินจา
เป็นไงเป็นไง
หาจริงๆเนี่ยหา
การแข่งขันครั้งนี้ ผลแพ้ผลชนะตัดสินกันด้วยความเป็นธรรม
พ่อผมพ่อผม
ลิเก ที่ชนะ ได้อยู่เวทีนี้ต่อไป คณะ เดนไอสิทธิ์สงัด
ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะโรงลิเกนี่ก็ต้องเป็นของตั้งหัดต่อไป
ถูกต้องที่สุดและคู่มั่นคนต่อไปของดิฉันก็คือ
ใครลูก
ลงไป
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะนี่ทำไมเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ชอบชอบคนเกิดก่อนรัตนโกสินทร์
นี่
ไม่ ผมอะเป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วผมเบื่อรูปร่างตัวเองผมอยากขี้เลอยากขี้เล
พี่จักร ผมขอโทษจริงๆนะ ในที่สุดพวกผมก็ชนะแล้ว พี่แพ้ก็ต้องรู้จักแพ้นะพี่
ได้ วันนี้นะเว้ยฉันแพ้แกแต่คนอย่างฉันน่ะ ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย
พี่ถึงพี่จะไม่ได้ลงลิเกเป็นของตัวเอง แต่พี่ก็ยังมีเกลื่อนเป็นของตัวเองนะพี่นะ
เอ้านี่เกลื่อนเหรอ
ครับ
ตายคิดว่าไปเพ้นลายอะไรมา
อย่างลูกผู้ชายนะพี่นะพี่แพ้
เฮ้ย ไม่จับเว้ย แกจำไว้นะ วันนี้ฉันสู้กันไม่ได้ แต่สักวันหนึ่ง ฉันต้องรวยกว่าแกฉันต้องดีกว่าแกฉันต้องมีเมียที่สวยกว่าแก ฝากไว้ก่อนเว้ยไปมาเว้ย
เฮ้ย ไอ้จักรเอ้ย
ครูครับผมขอลาออกจากคณะครูนะฮะ
ทำไม
ผมจะไปอยู่กับพวกเขานี่ครับ
แสดงว่าแสดงว่าฉันไม่มีคณะอยู่แล้ว
ไอ้โน่นนะ
ก็เก่งแพ้ไปแล้วนี่ฉันก็ต้องเป็นหัวหน้าคณะยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อก็เอ๊ะ มองหน้าพ่อแกแล้วเหมือนค้างคาวตายค้างคืนยังไงไม่รู้
นี่ ฉันน่ะถึงไม่มีคณะแต่ฉันก็มีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีคนอย่างฉัน ไม่จำเป็นหรอก
จะต้องมีคณะ
ที่จะไปอยู่คนเดียวขออยู่ด้วยคนนะ
เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเลยเฮ้ย ขอบใจขอบใจขอบใจนะครับคุณพ่อ ดีลูกดีดีดี